รายงานกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เกี่ยวกับนิติกรรมและสัญญาเรื่องการให้ การให้คือสัญญาไม่มีค่าตอบแทน หรือให้โดยเสน่หา โดยผู้ให้โอนทรัพย์สินของตนให้แก่ผู้รับ และผู้รับยอมรับทรัพย์สินนั้น การให้จะทำด้วยการปลดหนี้หรือชำระหนี้แก่ผู้รับก็ได้ การให้จะสมบูรณ์เมื่อส่งมอบทรัพย์สิน การให้สิทธิ์ต้องมีหนังสือเป็นหลักฐานสำคัญและส่งมอบให้ผู้รับ และหนังสือบอกกล่าวแก่ลูกหนี้จึงจะสมบูรณ์ การให้ถ้าจะซื้อขายต้องทำหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ เป็นการให้อันสมบูรณ์ โดยยังไม่ต้องส่งมอบ การให้อสังหาริมทรัพย์ต้องทำหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่และส่งมอบจะถือว่าสมบูรณ์ ที่ดินเปล่าหรือบริจาคที่ดินแก่สาธารณะ เมื่อส่งมอบถือว่าสมบูรณ์ เพราะถือว่าเป็นเจตนารมณ์ของผู้ให้หรือผู้บริจาค คำมั่นจะให้ทรัพย์สินนั้นจะบังคับได้ก็ต่อเมื่อได้ทำหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่ยอมส่งมอบ ผู้รับย่อมมีสิทธิตามทวงสัญญาหรือเรียกทรัพย์เป็นเงินแทนได้ คำพูดพลั้งจากลมปากไม่ถือว่าเป็นการให้ที่สมบูรณ์ การที่ผู้ให้ให้ชำระหนี้เป็นคราวๆ แต่ถ้าผู้ให้หรือผู้รับตายสัญญาจะระงับไป ไม่ตกเป็นมรดก ยกเว้นเจตนาขัดต่อที่ปรากฏในมูลหนี้ หรือในสัญญาระบุเจตนาไว้ การให้ทรัพย์สินที่มีภาระติดพันจะเป็นภาระติดพันที่เกี่ยวกับตัวทรัพย์ ซึ่งเมื่อผู้ให้ได้ให้ทรัพย์สินที่มีภาระติดพันแต่ผู้รับละเลย ผู้ให้มีสิทธิเลิกการให้และเรียกคืนได้ แต่การเรียกทรัพย์จะเรียกได้เท่าจำนวนที่จะเอาไปชำระค่าภาระติดพัน แต่ถ้าบุคคลภายนอกเป็นผู้มีสิทธิ์จะเรียกค่าภาระติดพันนั้น ผู้ให้ก็หมดสิทธิ์เรียกคืนทรัพย์จากผู้รับ ถ้าภาระติดพันมีราคามากกว่าราคาทรัพย์สิน ผู้รับจะชำระเท่าราคาของทรัพย์สินเท่านั้น การให้ทรัพย์สินที่มีภาระติดพันที่ชำรุดหรือลิดรอนสิทธิผู้รับ ผู้ให้จะต้องให้ค่าชดเชย แต่ไม่เกินค่าภาระติดพัน การเพิกถอนการให้ เหตุที่ทำให้ผู้ให้เพิกถอนการให้ได้ มีเพียงผู้รับประพฤติเนรคุณในกรณีดังนี้ 1. ประทุษร้ายผู้ให้ 2. ทำลายชื่อเสียงหรือหมิ่นประมาทผู้ให้ 3. ผู้รับไม่เลี้ยงดูหรือให้การช่วยเหลือในขณะที่สามารถทำได้ ทายาทสามารถเพิกถอนได้เฉพาะผู้รับฆ่าผู้ให้โดยเจตนา หรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือกีดกันผู้ให้ไม่ให้เพิกถอน การสละสิทธิเรียกร้องในการเพิกถอนการให้ เมื่อเวลาผ่านไปเกิน 6 เดือน หรือผู้ให้ให้อภัยผู้รับในเหตุประพฤติเนรคุณ ไม่สามารถแย้งกลับมาเพิกถอนการให้ได้ การเพิกถอนถือว่าเป็นการส่งคืนลาภมิควรได้ การให้ดังต่อไปนี้จะถอนคืนเพราะเหตุเนรคุณไม่ได้ 1. ให้เป็นบำเหน็จสินจ้างโดยแท้ 2. ให้สิ่งที่มีค่าภาระติดพัน 3. ให้โดยหน้าที่ธรรมจรรยา 4. ให้ในการสมรส การให้ที่มีผลต่อเมื่อผู้ให้ตาย อันบังคับด้วยกฎหมายว่าด้วยมรดกและพินัยกรรม
ความผิดที่มักเกิดขึ้นเป็นประจำ เช่น ความผิดที่เกิดจากเหตุเพราะผู้ให้หรือผู้รับหลอกลวงอีกฝ่าย
การแสดงนะจ๊ะ
หน้าตาก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย จะขาดก็แค่อะไรวะ อ๋อ ต้องเป็นคนใจบุญด้วย
A few moments later.
เบื่อจัง ทำอะไรดี เล่น Facebook ดีกว่า ดูซิว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง เปิดรับบริจาคเพื่อไปช่วยเหลือเด็กยากไร้ น่าสงสารจังเลยอะ อย่างนี้ต้องช่วยเหลือซะหน่อยละ กดโอนแป๊บ เรียบร้อย เป็นคนดีจริงๆเลยเราเนี่ย
สัปดาห์ต่อมา
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย คนบริจาคเยอะมากเลย ไม่ได้ละ ให้เยอะอย่างนี้ก็ต้องเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองสักหน่อยแล้วแหละ
เลวจริงๆ
ใช่ครับ ในเคสนี้ก็มักจะเกิดขึ้นจากการรับบริจาคอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งผู้ให้นะครับควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนลงมือทำสัญญาหรือส่งมอบทรัพย์กับอีกฝ่ายเสียก่อนนะครับ ความผิดต่อมา ความผิดจากเหตุประพฤติเนรคุณ
อันนี้ก็แสดง
โอ้ยนี่ก็แก่มากแล้ว พ่อก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากที่ดินนี้ เอาไปใช้เลยลูก
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะดูแลกิจการให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
หลายเดือนต่อมา
<laughs> ในที่สุด ฉันก็ได้ธุรกิจแล้วก็ที่ดินของตาแก่นั่นมาเรียบร้อยละ แค่เนี้ยตาแก่นั่นก็หมดประโยชน์สำหรับฉันละ
ไม่ลูกถึงทำกับพ่ออย่างนี้ ไอ้ลูกเนรคุณ
ความผิดนี้นะครับ ผู้ให้สามารถเพิกถอนกับผู้รับได้ยกเว้นในกรณีมาตรา 535 เท่านั้น นอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวที่เกี่ยวกับการอ้างสิทธิ์ในที่ดินของวัดที่หนึ่งซึ่งทางผู้ให้ได้ตายไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับ และมีการให้ที่โดยมีพยานรู้เห็นถึง 16 คนเลย หรือจะเป็นข่าวเสี่ยชัดที่มีการถกเถียงเกี่ยวกับกรณีการเพิกถอนการให้กับน้องเกดนะครับ ซึ่งในภายหลังนะครับ น้องเกดก็ได้มีการคืนของให้กับเสี่ยชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ขอจบรายงานไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ